ครับ
ห้าแปดเลย
ช่วยห้าช่วยแปด
อืม
ผมสิว่างมันสิลื่นฟูคันเดะ
อืม
<laughs> อันนี้ต้องใส่เงินเข้าไปบ่ครับ
เออ
ต้องใส่เงินเข้าไปบ่
บ่บ่ใส่
บ่ใส่แม่นบ่ครับผม
อืม ขึ้นมา
ครับ
เออ เดี๋ยวไปมาก็เป็น ลูกเพิ่งลูกเสียงไม่น่าต่อไปนี่นะเออก็นะก็รักษารักษาเสริมเสริมก็ ว่ามันก็ไปเสด็จอยู่ในดวงใจ ของลูกเพิ่งลูกเสียงนี่มันนี่คนนั้นงานการทางไกลมาไกลใจเยอะนะไกลโอ้ให้เขาเสด็จอยู่ในดวงใจลูกเพิ่งลูกเสียงนี่นะจ้า
สาธุครับผม
อ่ะก้มหัวลงมา
ครับ
อ่ะไม่แน่ไม่แน่
ครับผม